คนช่วยดูเขาฝากผู้ใหญ่บ้านช่วยดูเขานะครับว่าคือหมายถึงว่าถ้าน้องสมัครใจเข้าสู่กระบวนการบำบัดแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะบำบัดให้หายแล้วเนี่ยเดียวรัฐก็อยากให้น้องมีงานทำเมื่อไหร่น้องมีงานทำน้องก็ไม่อยากยุ่งกับเรื่องยาแล้ว แล้วขณะเดียวกันนะ วันนี้ผมก็ เปิดยุทธการผู้ค้ารายย่อยในชุมชนเนี่ยยามันอยู่ในชุมชนทั้งนั้นน่ะ ผมก็เชื่อว่า ชาวบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะรู้ว่าใครค้ายาอันนี้ ทางตำรวจก็จะมีช่องทางมาประสานว่าทำยังไง จะให้แจ้งเบาะแส มีทั้งเบอร์โทร1386มีโทรทั้ง191ผมก็บอกว่าหรือศูนย์ดำรงธรรมของฝ่ายปกครอง ก็อย่าไป คือฝากเพื่อนข้าราชการด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วยกันเป็นหูเป็นตาพ่อค้ายาเสพติดเราแจ้งเบาะแสผู้บังคับใช้กฎหมายฝ่ายปกครองลงมาช่วยกวาดล้างจับกุมเนี่ยผมว่าแล้วก็ มันก็อาจจะความยั่งยืนก็อาจจะต้องมีเรื่องแรงงานมาด้วยเรื่องพม.อะไรด้วยมาช่วยเขามันก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับแต่มันเอาล่ะมันอาจจะไม่ได้เห็นผลภายใน10 วัน 5 วันยกย่องชาวบ้านก็จะยกย่องเชิดชูไม่ได้ไปประณามว่าเราผิดอะไรนะสมัยนี้เปิดใจแล้วครับยาเสพติดมันมีทุกที่ถ้าเราเปิดใจว่าเราติดผมเสพครับก็เดินมาหาเจ้าหน้าที่เดินไปบอกคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็จะพาไปหาคุณหมอสังคมเปิดกว้างขึ้นแล้วครับสังคมให้น้องมีที่ยืนในสังคมนะครับไม่ใช่คนเป็นคนชายขอบไปแอบอยู่ไปอะไรอยู่นะครับถ้าวันไหน ถือมัน ให้นึกถึงวันนี้แล้วกันนะน้องนะนึกถึงวันนี้มีเพื่อนๆมีญาติมีข้าราชการมาดูถือว่าน้องเป็นตัวอย่างที่ดี ที่พี่ก็จะเอาวันนี้ไปเผยแพร่ไปพูดกับคนอื่นเขาว่าเนี่ย ก็ได้มีแบบอย่างที่ดีให้จำวันนี้ไว้ให้จำความรู้สึกวันนี้ไว้ถ้าเมื่อไหร่เราจะต่อสู้กับยาเสพติด วันไหนเรารู้สึกว่าเราอยากจะเสพให้นึกถึงวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าถึงวันนี้เนี่ยมันทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเพราะยาเสพติดเนี่ยมันอยู่ที่ใจแล้วนะถ้าใจเราสู้เนี่ยมันก็สู้ได้นะครับส่วนยาอะไรต่างๆและครอบครัวเนี่ยฟังแล้วอบอุ่นนะครับถือว่าอบอุ่น
โอ้ยไม่ใช่เพราะผม เรื่องของศาลเขาแค่นั้นก็แค่นั้น
ธันวาเนี่ย
20 ธันวาแล้วนะ
ศาลก็เรียกผมแบบ
เรียกเหรอก็นี่แหละเขามีหนังสือมาแล้วเขาไปมั้ง
อีกนานอีกเป็นเดือน
เดือน